ต้องพยายามและพยายามเฮ็ดเละบุได้เฮ็ดกับบุไม่ยังเด้บินอันมาได้ใชเจ้อนะหลับจังไปทางให้จังหนักบ้างหรนักคือกันแต่กับพอนักคนใดเนาะถ้าจะยุกเลยนี่นบอ่อปวกมันยังขึ้นพร้อมนี่เฮาบ่ได,ด้หาอยังอันไกลไว้เนาะ มันขึ้นมากินตัวนี้บ่พี่น้องเหเนาะทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขามาหาทางน้องน้ําอีกรอบนึงพี่น้องเนาะเอ่อสวัสดีเอ้สวัสดีเอ่อทีมก้นสูบนะอ้ยโอ้อันนี้บ่อ้ายอ้ายใหญ่จ้น่ะดคือกันเนาะดอ่มาได้ไสน่ะมาแต่จ้างทางให้เาอืมยับมากันนะยับมากันเอออันที่ว่าเจ้าเป็นจังเกาะรถตั้มรถตั้มรถยังตอนนั้นน่ะ lượn hốc lo tầm thôi anh đi bò nhíp bò này nha nhí nhíp nhí cái nhíp có bùi đang nhíp bớt đang rồi có chỉ bớt đi lên sờ bài gì đây thế nào đang có chỉ đổi hay này là bò bẩn này nè cái khay nè hết biếc đây là bò bẩn này đổi bốc là phải đi nhầm phải hết hết cả bún mì ăn mát để ับจ้างไปทางให้รับจ้างไปทางให้โดยอ๋อทางให้ผูกเขาผูกน้านี่บ่แบบนรับทางไปนี่บ่โดยผู้อยู่ผู้ไปแล้วก็นอนพุ่นไยบ่อหนะแม่ตามไม้พางไม้บงก่อบงง่า่เลยอือจักปีได้เจ้ะนะมันเสาป้ายฮอดบ่อสันสิบหอยบ่อบ่อสันสองห้าสองหกเจ้าบ่อเป็นลูกคุณหญ่สุดนะโดยอ๋อตี้ตัวนี้ก็ติดกับเฮา ยังเมื่ทันมีครอบครัวบ่จ้ะยังจะหาสิมาได้เนาะตั้งแต่น่ะเขามาอันอ่าผอครอบครัวนี่ล่างหน้ามีเนาะโหาสิมาเห็นนี่บ่โดยผู้อยู่บ่ผู้อยู่ประมาณทิศหนึ่งหรือว่าสองทิตย์เธอหนึงหัวมือเหินสองเธอสองสามมือเธอหนึงอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งจังได้มาโดยมาแล้วก็ไปต่ออีกโดยตอนแรกสำเนาของมามาก็ ตอนนั้นก็ไปเพือนไปนอนอยู่เฮือนเพื่อนเข้าละตะบ๊อบไปใช่ไหมเราถามว่าเข้ามาเลยบ๊นอบไม่นี่สินอนใช่เสมอนี่ยนอนยือนเหล่าและยานเราคลองรถน้ำยืมบ่ไปแบบเดียวเด้นอน,อน,ไ,น,น,อนไปนอนเยือนไปนะยือนผู้เฮ็ดเวียดนั่นอยู่เพื่อนไอ้หาง นอนอยู่เพื่อนมู่เพื่อนคู่เพทันซะเนาะแม่นอยู่เพื่อนไอ้ฮักเนาะกินอยู่นเนาะอยู่นเลยโดยอยู่ประจักรอันนี้ประหันมาบ่โดยเออมาเยี่ยมพอเย็นเมย์เพื่อนซะเนาะโดยเมื่อกี้ลุงเฮิร์มบอกมามาอย่างกี่นะโดยลุงเฮิร์มมาลุงเฮิร์มเนี่ยมามาซอยแบบได้นะแล้วมาซอยมึงเข้าหน้าไม่ได้ระบาดนน้ำแข็งน้ำค้าเจ้านี่บ่ น้ำกับซองน้ำนี่ก็แล้วใส่เอาน้ำที่ใส่เขมือนี่บ่โดยแเราเห็นนะว่าเขาไปใส่บบได้ได้ถ่ายบนเก้าไปใส่กับโได้เขากินน้ำถ่ายกับบนเก้าตลอดตะกี้เ่าไปบบได้เลยบ่เจ้าน่ะบบได้ก็บัดสองคางก็หกเข่าก็ลุยไปเฮ็ดจังว่าเลยนะถึงไปเฮ็ดอันถึงไปถือเราทิบรอสนอันหกหลอดส้นนะเขาถอยตัดหน้าเ้อง เขาถอยตั้นน่ะโดยเจ้ารู้จักบ่เฮารู้จักเขาบ่ได้เบิ่งทางเด้อเออแล้วซ่อนทายหมู่เฮาหมู่ก็เจ็บบ่แม่นหมู่กับเจ้าไปเจ็บกันก็เพิ่นเพิ่นก็นักอะไรแหละจนว่าพอปันกันนะบ่บดชื่อยังว่าลาวก็เสียแล้วเเอ้าเพิ่นเสียบ่แม่นเสียจะสาเหตุรถนี่บ่โดยอือสมองสเทือนแล้วเด เจ้าเป็นคนซ้อนบ่ครับเขาซ้อนท้ายเฮาละอวยไปลังอวยลังงละอวยลังงบึงเขาเห็ดเวียกเด้เขาแบกน้ำตาลอยู่เวียดนะแล้วนะเขาหันนาบึงรถจุกันนี่ซ้เหือนนี่โลดรถถอยบัดเดียวรถถอยบ่ทันจังว่ารถมาาขี้เนาะจังว่าเขามาแต่พี่แล้วเขาถอยไปพี่ไผต่ำเขาบอกเขาเจ้า เฮาเจ้าเห็นเนาะแม่นเขาตัดหน้าซึมเลยอ๋อบาดดีอยู่เอ่อพักมาพักพื้นประมาณได้จักได้บ่เดือน2เดือน3เดือน4เดือนขอเป่าเฮานี่แม่นก็เฮาอยู่ห้องหมอก็อาเกือบ2อทิตได้หยังมื้อเป็น2อทิยแล้วเฮาเว้าอบเรดยังลเว้าปอนแม่ว่าคอนําเขาเมื่ออยู่เฮือนพุ่นแหละว่าใเขาว่า ดามเล็กกับเรนเวนเขาดามเขาบอกแล้วนั่นท่านมอบอกว่าสมเจ,บบาจา้าบริหารว่านึ่งนิชินตอนนี้ซ้ำเน่าบรเล่ยอยู่ไหนอย่างไรกะเขาบริหารกะเขาเชื่ลงเวียงเขาบอกลงเวียงเขาบรได้เขาจะไปมุกไปมุกอะไรมันจะเขาจะตัดาายาและแบบนั้นเขาจะคลุมเมื่อวะเป็นยังกับยาเป็นอยู่ในเฮือนในสานเขาเป็นปิการอยู่น้ำน่องและน้ำนองนุ่ง มาใส่ลงน้ําปั่นกันกินได้เด้อโดยๆมากินน้ํากันนั่นแหละเนาะเด้อๆบ่เป็นหยังแต่ก็ได้บเป็นเป็นยังเป็นหยังเนาะมามานี่ก็ไปเวียกต่อบ่นี่จ้งนี่ไปและัน้อไปนอนอยู่พุ่นื้เช้าก็ไปตเช้าโอ้นอนอยู่ผู้เลยบ่นอนก็นอนอยู่เฮือนแล้วกลับมานอนเนาะโดยรู้จักเด้แต่มาเยี่ยมพ่อี่แม่เืออยู่บ่ล่ะมาอยู่มาแบบนี้แหละอือมาแล้วัน้อยก็ไป แต่ว่าซึ่งไอ้มานันเขาปุยเนาะอันมาพอเขาเห็นบ่แมนครูเข้ามาได้ทำนี่ได้ทามามาทำนี่แล้วจะไยนกลับไปอีกไปนอนอยู่เพื่อนเขาเลยยืมรถเขาน่ยนึ่งยันมูอคล้องนั่นแหละบางเทือกันเข้าบุเสื้ออีกเอาเถินเไปแป๊บเดียวอยู่อยู่เพื่อนกับคือว่าโดนนั้นนะเวลาเจ้าย่างนี่ยังมีเครื่องอยู่บ่หรื่อวปาปกติ ธรรมดาแต่มันหักฉีเป็นปกติเหรอเนาะอืมปกติเล็บแบบเก่าบยังไม่มีพบคขัวป่ะจ้อกยังอ่าพี่น้องก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาเนาะมาอันสัมภาษณ์ทั้งไออารัมบ่โดยอารัมเนาะน่องก็น้องปะยาอะไรพี่น้องกลยเนาะพอปะย่าสามสามสามสิบแล้วพี่น้องเลยเนาะเจ้ายังโม่หอดเนาะสามสิบเนาะโดยสบายสบายพี่น้องเลยเนาะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะโดยลงมาน้ำล้นนะลงเห็นบ่กินข้าวกินน้ำนะว่าจะโดยแล้บ่เหมือนนี่กินแล้วกินนะกินแล้วเดนเน่ละกินกับเจ้าไปแดกมีนะสิกินบัดเบิด์ขับเบิดคักน้อยงน้ำเนาะจะกินกะไข่กายยังเบิด์ต้ะบ่เก่งงี้องน้ำเนาะอ่ามันมีแต่กินเนาะพี่น้องเลยคือว่าแหละอ่าอ่าบอกเป็นยังก็เป็นยังเนาะ ເຮົາມາອ່າສິມາເຮັດເທີນຊານໃຫ້ເດີ້ໂດພສິມາເຮັນຊານໃຫ້ທັງຄອຄົຈົ້ານນນາກນນອງຈກບດບແນາະ6 9ສໍາເພືນນ້ອງອພີນໃຍ່ໃຫເຕົນ9ນານນັິຫຼາຍກົັງເານนอนນບໍດກີ ติก sort of ี้ก็นอนตอนบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็นอนเฮือนนี่แหละไปนอนเฮือนหมู่ก็ยันลัอายก็ย้อนทุกย้อนยากแหละอ๋อจ้าเนาะเฮ็ด้มันจําเป็นเนาะ่มี่งอยู่่งซน่งซาเว้าสิเมื่อเมื่อิงก็ยงเมื่อนอนเฮือนกเฮือนซานบ่มีกย่านกีดเฮือนนําอีเข้าอีแม่น้องกย่าถ้าเฮานอนุนอ๋อนั้น ก็อยากไล่เพื่อนได้สั้นให้แม่พ่ออยู่บ่ยากอยู่แล้วจะบ่มีจะเกิดมาจะเกิดจะได้อยู่หนีแล้วบ่ได้ว่าจะจะพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกไล่พี่น้องเลยมาสัมภาษณ์ทางอ่าไอ,อ้น้องน้ำเนาะเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเลยถือว่ามาพ่อเราจรังเด้แล้วก็เมือได้หน่เนาะเ <Tonight, man. S 1> ดือนน้อยมือหน่อยก็เมือ <c oughs> พี่น้องเง้ย บ่ไกลว่าึงจะไปนอนนะก็ไกลเติบอยู่แต่เกงย่างนู่นล่ะอืบ้านเกงย่างไล่เงินแบบได้นะเพ่อนไปอ่าทางให้ทางยังเพิ่นนะเพื่อนเล่าเพิ่นเพื่อนธรรมดานี้เพ่นแต่ก่อนเฮาไปรับจ้างนะไล่ๆแบบไหนก็ไล่นะไล่เป็นมื้อมืหลแสนเป็นมื้อละแสนบ่โดยกประมาณ2-3มื้อเทนึงเอาแบบนั้นนะเอาเงิน ในเมืองแต่เซนเนาะมันก็คือ้ว่าอด้รพ yes ี่น้องไงเนาะบอกกุ้มอยู่คุ้มกินแล้วเนาะบอกคุ้มหรอกพี่น้องไงเนาะช่วงนี้กับบริกรเพราะคนมันบริกรเพราะช่วงนี้บอแล้วเลยครับจางคนมันจริงคนมันก็เอาคนแบบนั้นเขาบอกไวปคนมันเนะก็ไปคนจางคนมันน้ำว่าไงมีอย่างกรเฮ็ดนะเนาะแมน เฮ็ดแล้วจริงๆอย่างแบบนั้นเนาะหมู่โคให้ไปเฮ็ดเรียกงานนั่นงานนี้ก็ไปบ่แค่เนาะถ้าเ็ไก็เฮ็ดนะเนาะพี่น้องเอ้ยอแล้วกเออดีๆๆแเนาะยามทุกนี่แหละให้เฮ็ดแบบหมู่ก็บ่ได้กายเฮาบ่แข็งแรงเนาะงกายจองก็ทุกยากนี่อืตที่ดับตเฮาบ่แข็งแรงนําได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเราย่างบ่ปกติพี่น้องเาย่างยเียวยเียวเนาะ แต่ว่าปฏิเจีบบ่าได้ยังนาะตอนนี้เนาะสู่แล้ได้เด้อเนาะสู่เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันล่างๆก่อนก็ได้บัดนี้เนาะมุกกระเจี๊ยบอะไรโดยอาบน้ำบ่โดยอาบน้โดยโดยเพื่อน้องไลทั้งนั้นเพิ่งกำลังพากันเห็ดอย่างเนาะยังโมเล่อเนาะน้องเนาะ ห่างปลาพันพื้นยังไม่ได้อบอยู่ฮัลโหลสบายดีแม่มาดีเนาะใช่เห็นยังเห็นยังอยู่ในน่ะเฮเบื่อแต่บ้านกระลุกแพากกันได้ยังมากินน่ะบายดีพ่อได้ยังมากินมะมี่มี่ยังเอ๊ะขนมครับผักสมเด็จเลย กินเอาไงเนาะอันนี้ก็ยังบ่ได้อันนี้เจ้าชื่อตัดได้ทางบบ่อหนงเนาะเจ้าไฮตัดตัดนีเจองตัดตัดอะไรเขาใส่แล้วมาหนี่เนาะตัดอะไรเขาใส่ละตไหมขนนะสุดขานีบเฮมีระเบิดเต้ยอยู่นี่มีระเบิดกินนะ มันได้มัมันใจตัวนี้เนาะบูตัวนี้เนาะราเบิกินกับรเวิดกินของเ็กน้อยแล้วะเด็กน้อยผู้ใหญ่กับเขาขี่แล้วเด็กน้อยผู้ใหญ่เขาขี่นนี้ต้องน้ำา้นก็ว่ายนีใชะวะแมนะน้ำเขายนีม่อน้เน้ำบน้บ่บจะใช้จะใช้เจ้าคุณบไก่พนไก่พูยต้องิบออกกันบ่อนองเพื่อไปหอดนะ แหลนเอากัดเดาไหมเนาะโดยกมังนั่นเนาะพี่น้องเอคยจำเป็นนะว่าอะไกันเนาะไม่จะาเฮตัดเปิดพอๆแม่นอ่าเฮตัดเนาะเพิ่งจ้างว่านี่ว่านี่ไหนหรือว่าเฮตัดจะซื้อให้ตัดซื้อเขาเฮตุนี่เขายานล้มอืออือใครเป็นคนตัดเลยเจ้าบอพอห้อยตัดแล้วแล้วตัดแล้วไปบ้านก็ลุกเลย อ๋ออ๋ออ๋อปฏิปุกมันต้นบ่สาวเฮงก็เขายาปลูกมันต้นจากสิปลูกกล้วยและของน้องเฮงบ่โดยอ๋อปฏิปุกมันต้นโดยอืมอืมได้ยังอยกินข่าวแรงมาแรงนี่บ่มี่จ่ายมีมาซื้อมาเบิร์ตอ่ะบอยังยังมาทันซื้อบ่เบิร์ตอ่ะบอเมื่อแล้วเก่งงี้เนาะโดยเด็กน้อยหลาย นีกน้อยลายเนาะพี่น้องไครอบครัวใหญ่คือนร่อเนาะกอบครัวเป็นญ่พี่น้องเนี่บุติบุติเนาะพื้นอ่ะเฮาวไ่ได้พันแหละห้าวไม่ได้กองเลี้ยงไว้ดีพี่น้องเมื่ออื่นก่อนมื่อนี่เมื่อยผักหรอเมื่อแล้วบ่เมื่อไว้แท้เมื่อนี่ยังว่าเมื่อชว่านี่เด้อวะว่านนี่เมื่อยไอวานเนาะ ทางเมื่อยทางมวนทางเมื่อยทางมวนโดยเออไอรถผมมิเตเมื่อยพี่น้องเลยมวนนี่กะเมื่อยลายกลัวกับ่ได้เฮ็ดอย่างไรพี่น้องเลยกะจับกล้องถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งรีวิวให้พี่น้องเจเกเครื่องจักรของน้ำพ่นกับแทบจะมาบริเจกเนาะโดยจะมาเมื่อยพี่น้องเลยเออเมื่อยเขาเมื่อยยืนได้เขาบริหนังเด้เนาะยืนบดมือเบื่เป็นพี่น้องเลยเนาะเออเออ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามตอนอ่าแรงๆอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่าเซามันแตกบ่ฮ้าอายไปเบิ่งนึกว่าเนาะโดยมันแตกกบ,บได้นะแตกจกต้นนั่นนะอีแทงละเจมันแตกจักต้น่ะเนาะซอันนึงแตกนึงนั่นกะไปกหมจานฮะอันนึงแตกมันบ่โดย ยังไม่ได้ไปเบิ่งเสาตีนเสาไอ้เจ้าจจอยู่ได้จะเพิ่งรอแล้หรอล่ะบอว์อะไรตัวนี้บอว์ตัวนี้แตกมันยังหักนะนกตอนเขาบักมันดันลงมาอือดีแค่ตัวอืออือเจ๊ซองบอ่พอที่มันบ่นปเป็นตา เอาบักลงมามันดันลงมาไม่ล่มแบบนี้มันดันลงสามร้อยเสร็จแล้วนี่อยู่บ่ฮอสองปีเป็นเพื่อนเสคือเก่าวแล้วประวัติศาสตร์สามอยเล่เนาะโดยเอ้าวอีกอย่างหนึ่งเนาะกับเบิ้งเบิ้นนี่แหละเดชิมาอันเดชิไห่โมยาสิถามเพื่อนเบิ้งว่าเปลี่ยนไหนเดบอเนาะเดชให้ทั้งบอบอบอจันต์อีกอย่งหนเคลียร์เบิ้งว่า พอสิเปลี่ยนได้บ่เนาะพอเป็นใส่เงินบ่จั่นพี่น้องเด้อคั่น่าสิได้อีติเฮาอ่าสั่งไม้สั่งตอกนเพิ่นตลอดเนาะพี่น้องเลยบ่ได้ทนีกจักคว่าจังได๋แล้วเนาะมีแต่ซองเสานี่บ่ที่ี่บ่ได้นะมี่ยพัวมี่ลายมีแต่ไม้บ่แอืไม้นั้นมไมากบ่ไมยากบ่น้องน้ยกได้บ่ฮะครับ โอ้โห <c oughs> เราหย <ừ. S 1> <ừ. S 2> ุกไหลเลยเออครับหาเออหนักบ่เนาะหนักคือ,อกันแต่กับพอหนักปนไในนะถ้าจะยุกไหลเลยโบปวกมันยังขึ้นพร้อมนี่เฮาพอได้หาอย่างอันกายไว้เนาะ มันขึ้นมากินตัวนี้บ่บ่ห้องะนาสีเอายังห้องไว้ในนอไม่เนาะพี่ต้องเนาะน่ะน่เสียไม่อันมาห้องไว้ลำเนี่ยพอยเผื่อเขาได้ตั้งเพื่อนตั้งซานกินวดเพรแห้งแน่จุนเร้าไมเป็นอัีรตอกเข้าเข้ดัน ไม่เนนองหรอกไม่ตรงนี้แหละอะไตองใส่ตะกูลมันดันออกเลเจ้าตัวนีวูว่าเนหรอเกอนกาตองดูด้วมมาตองมันดันมเนตว่มันมากินไหมกินมากกินไหมโมเมนบไม่ยุ่มที่เกิดมาไม่ไมยุ่มป่า ตอกนี่ครับมันเข้าด้วยมันเข้าแล้วบัรแล้วแล้วมันออกคืนมันดันออกคืนหมายถึงอะไรเนี่ยมันกลับบรรเลาแต่มันดันออกคืนดูดันออกคืนมาแมนคือว่างามอยู่เนาะเน่งามงามคือคนนั่นแหละงามแต่งามแต่ตานงาม

ว่าชิคลำแต่ไม่ยักบงมดและมีแต <no ่ให้ทั้งอาจารย์และประสานงานลองเบิงพี่ดังเไงทำทำู้ท evet> ี่งาอยู่เขาเรื่อยแต่ว่าไม่ขี้ร้ายแต่ทั้งปอาจารย์ทำเบิงเบิงที่ดังไงเนาะว่าในไหนเนาะพี่ดังพอเปลี่ยนได้บเนาะป้าทมีแตได้แน่นองเด้อได้ไอ่ชี้ออกไปป้าก่อนเด้อได้แต่ว่า นี่ยตั้งประจันประสานงานเบ้างพี่น้องไงเพราะว่าพวกเนกะปกติมาเราก็คือว่างามอยู่นะใหม่สาวเราเขาเนาะเว่ยพาเรื่องงานอยู่เนาะปกติเขาด๊อกมาเรื่องแต่ใหม่ฉันบัวงามยังมากันพี่น้องไงเนาะไาสนองเลยเอาสบายดีใช่สนองสบายดีเออโดยอย่าเบื่อสิมีรางวัลมามอบให้อยู่เบืนเด้อดยูนะที่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อพอเด้อ แล้วด,ดพอโดนเลยแต่ช้าว่ากันแล้วพอเน,นาะเออเพิ่นสิพอแก้ไขเฮาไดรพี่บ่พี่น้อนไปพราะว่าเฮาก็ใแทเงินซื้อไหมกันเด้เนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดน่าเองก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเออถ้าว่าเป็นไปได้น่ะพอหาอย่างห้องไว้ก็ดีพอเลยปวกมันอยากขึ้นนะเนาะเอเอเ้าอยู่ดีไม่เฮงบระทุกท่านพี่น้องเอ้ยความเจ็บไม่ไ,ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ้า ขอโทษขอให้ลายพี่น้องเลยที่พ่อเตงเสาเนาะมันมงดงามกับหินเพื่อเป็นเพราะพี่น้อง f คอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องเรื่องเสาเรื่องอย่างกันเนาะหลายขู่หลายลคนอยู่เนาะไปก่อนซะพี่น้องเลยขอโทษขอให้ลายสบายดีนะพี่น้องเด้อ